ฮัลโหลครับ สวัสดีครับ มื้อนี้ วันเสาร์เนาะ
ครับวันเสาร์ครับ
อ่า วันเสาร์มา
สวัสดีครับผม
ช่างต้อมครับ ต้อมคนทำมาหากินมาพอกันอยู่
มามาพอกันแล้วครับวันนี้ครับ
สระบุรีครับ
วันนี้รวมลงมือลงลงลงเรือลำเดียวกันแล้วครับผมวันนี้
ครับ ลุงน้อยเพิ่น แข่งครับ เพิ่นบ่ให้ช่างต้อมไปนำ <laughs> คนที่แข่งกับช่างต้อมผมก็เลยให้ช่างต้อมเพิ่นปักนะครับเนาะ ผมเป็นคนพายเรือถือหาง
ก็ต้องลองรุ่นเบิ่งครับว่า ลุงน้อย สิเป็นแนวใดผมก็สิเป็นแนวใด
ลุงน้อยกับ กับ กับช่างต้อมไผสิชนะมืออื่น
ต้องลอง
แต่ว่า เพิ่นเบ็ดหลายกว่าเท่านึงอะครับ
<laughs> ของเขามีอยู่
ร้อยหนึ่ง
ร้อยเดียว ของลุงน้อย
สอง
ร้อย
ร้อยแปดสิบ
ร้อยห้าสิบหรือร้อยแปดสิบนี่แหละครับประมาณนี้แหละ
ร้อยแปดสิบ
ของแกเยอะกว่าครับแต่เหยื่อละแกสองร้อยตัวครับ เขาเอาเหยื่อมาแค่ร้อยตัว
พอดีไป โอเคครับ เดี๋ยวกะ เบิ่ง
เบิ่งตอนตอนใส่ก่อนนะครับเด้อ
วิธี เบิ่งวิธีสร้างต่อมปักนะครับเนาะก็คือกันเลยครับ
คือกันนั่นแหละ
บ่แตกต่าง หมายเหมยกะ
คือกัน
คือกัน
เบ็ดกับเบ็ดไอผมเป็นเบ็ดผม
เบ็ดกับ เบ็ดเบ็ดกับเบ็ดผมเนี่ยครับแต่สร้างต้อมมันค้นปัก เพราะว่าเพิ่นมีภารกิจพิชิตลุงน้อย <laughs>
ขารุ่น
เพิ่นดวลกันเพิ่นมาดวลกัน
ลุงน้อยแหละท่าผม
<laughs>
ผมประเดี๋ยวท่าลุงน้อยเด้อ
เพิ่นมาดวลกัน
ลุงน้อยท่าผม
พอดีช่างต้อมเพิ่นมาบ้านแฟนนะครับชัยนาท มันอยู่ไกลไกลบ้านลุงน้อยเพิ่นก็เลยมานำกัน ส่วนผมก็มาแต่บ้านแหละครับบางบัวทอง
แล้วครับไปหนึ่งหลัง
โอเคครับเดี๋ยวขออนุญาตใส่กันครับเดี๋ยวตอนยามจังสีท้ายให้เบิ่งอีกเด้อครับเด้อ โอเคครับ
ครับผมไปเราตัวทัดไปอาจจะแจ้งกว่านี้อืม
ครับผม หินนะครับคันนี้ครับขับเรือขึ้นมาเห็น จับซ้าย ครับ สร้างต้อม สร้างต้อมผมจัดการ
พังพัง
เอาเอา ปะคังครับมาแล้วครับเอา เนี่ย
บ่บ่เกาะดอกหมา
โอ้ยมันมินมันมินมันบ่มินดอกเว้ย
บ่มีนนี่นี่
นะครับ ตัวแรกมาแล้วครับแต้มแรก อ่ามาแต่เมืองนานเลยด้วยนะครับ ครับ มาแล้วมัน ใส่ซี
มาแล้ว
ได้แล้ว ปรากฏ
บ่ใหญ่ปานใด นะครับ โอเค
กับถือว่าโอเค ครับ สร้างต้อมเก็บเนาะครับเนาะ นั่นแหละเอาลงนี่เลย เออ นั่นแหละความลง สีก็กลัว
เป็นโตมันละ
ครับ บัดดี้ไหมครับ
<laughs> คืออยู่คืออยู่
เฮ้อ ตัวให้เพิ่นตั้งร้อยคันนะมือนี่ <laughs> สร้างต้อมเพิ่นมาแข่งกันกับ อาจารย์น้อย พอดีเพิ่นมาบ้านแฟนใช่นานนะครับเพิ่นก็เลย ก็เลยโทรหากัน นะครับได้มาร่วมทริปน้ำกันโอเคครับเดี๋ยวตามรุ่นกันต่อไปเนาะเดี๋ยวสิถ่ายเบิ่ง เป็นช็อตๆตอนปลากินย้ำนะครับตอนปลากิน
การมัดแบบนี้
ครับผมเบิ้งนะครับมองสร้างต้อมแล้วผูกนะ
เทคนิคเล็กๆน้อยๆครับผม
สุด สุดเสียก
<laughs> ผมจะ
ปักเบ็ดอยู่พี่แต่ว่าผูกก็พูน
มันคือการอรรถรสนะครับในการใส่เบ็ดเวลาปลาติดนะต้นไม้โยกเลยพอมพอมพอมครับ
<laughs>
แต่มันบ่แมนครับปลาบ่กิน <laughs> ลองเบิ่ง
มีกินอะไรมันไม่มีอ่ะ
นี่แบบนี้
โอเคครับเดี๋ยวลุ้นกันต่อไป
เบ็ดก็
ครับผม
แต่
กินแล้วกินแล้ว
โอ้โหตัวแห้งแห้งเริ่มแห้งขึ้นเรื่อยๆไหม
เอาเอาเอาเถอะ
หรือน้ำพัด
มันบ่แม่นน้ำดอก
เฮ้ย ดิ้นดิ้นแห้งขนาดไหน ต้นกัน
ดึงปานเนี่ย
ลุ้นน้ำกันลุ้นน้ำกัน
ลุ้นน้ำกันครับ
โอ้ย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 
ลุ้นน้ำกันครับว่าลุงน้อยครับลุงต้อม
โอ้ยโอ้โอ้อ่านไปแล้ว
เฮ้ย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  ปลาข้าวปลาข้าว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 ตะขวาตะขวา
เข้าเข้า
ตะข้าวอ่ะ
ต้องขอนะ
ตะขวาตะขวา
เขาเขาเขาเอาแบบฝีมือไปดิบ่
โอ้
เขาเอาแบบฝีมือไปดิบ่
ข้าวครับข้าว ก่อหางก่อหางก่อหางเออ
โอ
ไอ้
้
นั่น
เรียบร้อยเอา กะว่าจะเอาแบบฝีมือไหม บ่ต้องใส่ตะขอ
ไอ
เอ้
นับสองครับ
ย นับสองครับฟังนี่นับสองครับ
นี่ครับ นับนับสอง
อ่า นับสองแล้วลุงน้อย
มาบ่ยอมคือกันละร้อยเดียวว้า
เฮ้ย
มันแข่งกันนะครับผมไม่มีส่วนเกี่ยวของผมหนาทีพายเรือ
ผมกองเชียร์ กองเชียร์
ครับผม โอเคครับเดี๋ยว ตามรุ่นตามจนกัดต่อนะครับเนาะเดี๋ยวได้ช็อตเด็ดๆแบบนี้จะสีทายเบิ่งนะครับ
ต้นไม้ดิ้นนะต้นไม้ดิ้นนะต้นไม้ดิ้นนะครับ
ครับผม เบิ่งเด้อครับเนี่ย งาใบดินยวบยวบนะครับ
เออแมนเว้าผิด
เห็นไหมครับ
เออตากากสี
งาเห็นบ่ครับเห็นบ่ครับเบิ่งจ้าๆครับ
เอองานไม่ดิ้นนะต้องงานดิ้นนั่นนั่นนั่นครับผม
เนี่ยเบิ่งเบิ่งครับ สิบบวกแค่ครับตัวนี้
เอาละครับเอาละครับ
เอาแล้วครับเบิ้งเบิ้งกันครับ
ต่อไปครับต่อไป
เบิ้งกันครับสิบบวกมีแน่
นี่เนี่ยนี่เนี่ย เอ้ยเอ้ย
ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยว
เบิ้งสร้างตอมที่เอาขึ้นนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวเอาตะขอกัน
อุ้ยอุ้ยตลาด อ๋อ
เนี่ย
แต่มันของของ
เอาตะขอกันเอาตะขอกัน
พอจับครับ
เอาเอามาเดี๋ยวไอ้ตะไอ้เกี่ยวกันได้
ขึ้นถึงแล้วขึ้นถึงแล้ว ขึ้นถึงครับ
ผ่อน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 ก่อนผ่อนก่อนผ่อนก่อน
แม่แม่เดี๋ยวเดี๋ยว
ผ่อนก่อนปล่อยมันลากไปเลยใจเย็น ใจเย็นใจเย็นผ่อนผ่อน ปล่อยมันลากจับเสือกจับเสือกแกจับขั้น อ่าจับปลายขั้นเนี่ยเสือกปลายขั้น
โอ้ข้าวข้าวข้าว
ข้าวบ่
ข้าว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 
เดี๋ยวปล่อย
โอ้
อ่า ปล่อย อุ้ย เหรอ ว้าว
อุ้ยเยอะเยอะเยอะ
ไงไงไงเดี๋ยวเดี๋ยว
เยอะ
เอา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 เดี๋ยวตัวจับเดี๋ยวอาจจะจับเสือกให้ อ่ามานี่
เนี่ยผมเกาะเลยครับ
เดี๋ยวอย่าเฝ้าค่อยๆ หางหางหางเออ
อยู่ครับผู้ชม
อยู่ครับ
อยู่
ช็อตเด็ดอีหลี
เดี๋ยว
เอานี่เอามานี่ตัวเข้าไปแกะ เอานั่นมานี่
เอายกขึ้นก่อนมาดีกว่า
เอาตะขอมา เอาตะขอมาตัวเข้าไปแกะ
ขอมา อึ๊บเอาคนกัน
อึ๊บ อ้ายไป
เอ้ ยสิบบวก มีสิบมีสิบน่าจะมีสิบ
ประมาณบอกเก้ากับสิบครับประมาณ
ลุงน้อยครับลุงน้อยครับ
ครับ ได้จนได้
เดี๋ยวจะได้ อันเด็ก
ครับผม ได้จนได้ครับเบิ้งครับสร้างต้อมครับ
จะเป็นเท่าไหร่ลุงน้อยครับผม
อ่า แต้มสามครับแต้มสาม
สามเดี๋ยวผมแก้หนึ่งก่อนเด้อท่านผู้ชมครับ
แต้มสามของเรา
นี่ งานนี่ เป็นทีมร่วมกับลุงน้อย
เพิ่นเพิ่นแข่งกันนะครับผมหน้าที่พายเรือเพราะมีส่วนเกี่ยวของ <laughs>
เป็นคนกลาง
ผมเป็นกรรมการ
เมืองผมมัดปานนี่มันสิเอาไปใจจังได้
ถ้าหลุดก็คือหลุดเลยครับ ครับมัดแน่นครับโอเคครับเดี๋ยวยังอีกสามขั้นสุดท้ายเดี๋ยวสองขั้นดิ อีกสองขั้นสุดท้าย
สองคันสุดท้าย
เดี๋ยวตามลุ้นมึงครับ ไงครับไงครับตอนนี้ประมาณสิบ ว่า สิบนะครับประมาณ
น้ามีสิบอ่ะ
ว่าสิบกับไก่เคียง
อ่ะผมว่าน้ามีสิบอ่ะ
ครับผม <laughs>
ได้ละไอ้เขา ตัดเลยเออ
ครับผม ตัวใหญ่
อ้าวยก
ของแต่ละฝั่งนะครับ
นี่
โอ้
ไหวไหมไหว
อยากปล่อย มันต้องเหมือนพานโบ้สิลุง
เฮ้ยตัวตัวตัว
ไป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 
ตัวตัว ตัวนี้ตัวเมียนะเนี่ย
เดี๋ยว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 ต้อม
เองตัวผู้อ่ะเองตัวผู้อ่ะ
เออนี่ก็มี
ต้อมต้อม
นี่ไงนี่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 
ท้องดูท้องดูท้อง
ต้อม
นั่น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 ก็ดื้อเองไข่ออกนั่น
เออ
เออ ของน้อยตัว ตัวเมียนะของน้อยตัวเมียเนี่ยเห็นไหม
โอ้ยถอยมุ้งไก่หน่อย
เออนั่นเนี่ยของน้อยเฮ้ยกล้องมันติดมาบ่เด้อ
นะปก ติดติดติด
ติดติด
เออของน้อยตัวเมียเนี่ย
ครับผม ผลการแข่งขันครับสรุปว่าสร้างต่อมชนะนะครับสร้างต่อมปรากฏ อ๋อ
เลยอ่ะ
พอว่าสร้างต้อมได้ปรากฏนะครับลุงน้อยมาได้ปรากฏครับ เดี๋ยวไปตัดสติ๊กเกอร์ไม่แล้วครับเป็นลุงน้อยปลาข้าวไว้แล้ว
ลุงไรปลาข้าว
เออ
เสียงแบบนิ่ม
เบิร์ด
ครับผม
เบิร์ดอีกสามพันเนี่ยสติกเกอร์ข้างรถ
<laughs> ครับผม
ๆอ่า ไปเบิ้งท้องคุณครับ ในนี่ ในนี่ผมมีอยู่
เอาเอาเอายกยกเบิดเลยยกเบิดเลย
เอาขึ้นมาเลย
ตัวน้อยน้ำความตัวน้อยก็ตัดแล้วมั้ง ตัดยังบ่ตัดก็ตัดเลยตัดเลย
ตัดไปตัวหน่อย
ตัดเลยอ่าตัดออก
โอ้
เปลี่ยน ครับ
เจ้าดำน้ำบ่
ไม่
เจ้าดำน้ำไหม
ไม่ได้
แพ้แพ้ น้องน้อยต้องดำน้ำ
เออ
ดำน้ำตั้งแต่ตัวแรกเลย
เรือก็ดำน้ำเหรอ
แพ้แพ้ตรงไม่ดำน้ำนี่แหละ
ดำน้ำตั้งแต่ตัวแรกเลย เอาลามไปกัน ลามปะ
นะครับบรรยากาศนะครับการแข่งขัน มีแพ้มีชนะไผ่ไผ่แช่สุกแพ้ส่งกาแฟ ตามระเบียบ
เอ้ของกูตัวใหญ่นะโว้ย
แต่
โอ้ยตัวเมียอีกแล้วตอมนี่
ตัวเมียอีกแล้วเลย
ตัวเมียอีกแล้วดินี่นี่
เออ
โอ๊ยไอ้ชิบหายอย่าไหลใจน้ำอ่ะ
นะฮะ
ตัวเมียนะครับ
ลุงเอาเอาน้ำใส่ท้องมันแล้วโกง
สูสีครับ สายแปดเก้า
โอ้ ยตัวเมียนะครับนี่ตัวเมีย
แปดเก้า เอาขึ้นมาเบิดเลย
เออตัวเมีย
ใส่แปดใส่เก้าครับแต่ว่าสร้างต้อมชนะได้ปรากฏครับ
ม่วนซะแล้ว
ขาดเพราะปรากฏเลยชนะขาดเพราะปรากฏเลย ยังบ่ตายนั่นน่ะ นี่ครับ ผลประกอบการ
โอ้ถ่ายเนี่ยโอ้โหตายเลยมือกล้องกูดำน้ำไม่เล่นอีกแล้วโอ้
เผลอไม่ได้เยอะ
เดี๋ยวก็แพ้ก็ตายเลย
ครับ
สรุป นี่ของลุงเหรอ
เออใช่เดี๋ยวของเราเราต้องใหญ่กว่าโอ้โห
ของลุงของลุงฝั่งนี้ของลุงฝั่งนี้อันนี้ของผม
เอาเลยเฮ้ยฮิต
อืมครับผม
ของลุงนี่สามตัวนี้ของลุงปลาน้อยปลาลุงน้อยปรากฏครั้งครับ
โอ้โหมันได้ปรากฏวันแน่เว้ย
ตัวแรกด้วยนะ
ยืนอยู่บนกล้องมุมไก่
กล้องกูอยู่ไหนวะเฮ้ย
อ๋อเดี๋ยวได้หันเดี๋ยวได้หันครบไง
ครับผม
ไม่เจอมั้ย
นี่ครับผลการแข่งขันวันนี้
แค่กางเกงผมก็กินขาดลุงแล้วเนี่ย
เนี่ย ไงไม่ได้ไม่ได้ดำน้ำหรอวะงานเนี้ยนะสู้เราสู้เรา
ผมกะว่าจะลื่นลงน้ำแต่มันไม่ตก
เฮ้ย ดำน้ำมันเกิดตัวแรกอะ
นี่ไม่ได้ดำสักตัว ขนาดผมมัดสุดเชือกยังไม่ได้ดำเลยไอ้กดอะ
สวยกดเลย
ครับ
อ่ะก็
เอาเสร็จสักช่องยังเอา
ท่านผู้ชมครับก็อย่างนี้ก็ ขอลำลาไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ